สวัสดีค่ะพบกับ SaleJoychanel อีกแล้วนะคะหรือเพจ SaleJoyมิตซูป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่ะวันนี้นะคะจอยจะมารีวิว Xpander Cross นะคะตัวนี้เป็นสีขาวหลังคาดำนะคะราคา 969,000 บาทราคาสีขาวหลังคาดำจะแพงกว่าสีปกติ 20,000 บาทนะคะและวันนี้นะคะจุดเด่นของเราก็คือจะพามารีวิวชุดแต่งลายใหม่ล่าสุดของ Nexter นะคะก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ารถ XpanderCross นะคะเวลาใส่ชุดแต่ง Nexter แบบใหม่ลายใหม่นะคะจะสวยขนาดไหนและเท่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าด้านหน้านะคะมีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยที่ลูกค้าเห็นนะคะนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปฝากระโปรงหน้านั่นเองนะคะเป็นในส่วนของชุดแต่งลาย Nexter อันนี้ทั้งชุดเลยนะคะถัดมานะคะอันนี้โลโก้ Xpander Cross อันนี้ก็มีติดตั้งมาชุดแต่งของเขาอยู่แล้วนะคะก็ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมเลยนะถัดมานะคะกระจังหน้าเขาเป็นแบบกระจังหน้าสีดำให้จากโรงงานแล้วนะและนี่ค่ะจะเป็นในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าของลาย Nexter นั่นเองชุดแต่งของเขานะคะจะเป็นชุดแต่งสีดำเงาและจะมีขีดสีแดงนะคะตรงช่วงโค้งตรงไฟตัดเบาะนั่นเองนะคะก็สวยๆเท่ๆแบบนี้ให้เลยนะคะในชุดแต่งของ Nexter ลายใหม่เนาะด้านหน้านะคะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะว่าชุดแต่งของเขานะคะเป็นแบบไหนกันบ้างจ้า และในส่วนของด้านข้างรถนะคะเอาง่ายๆเลย Xpander Cross นะคะก็จะมีซุ้มสีดำแบบนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 ลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะในส่วนของเสา A นะคะยาวทั้งแถบจนถึงด้านหลังนะคะและหลังคาดำราวหลังคาดำอันนี้มาให้จากโรงงานแล้วนะได้เป็นตัวสีขาวหลังคาดำนะจ๊ะและถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างอันนี้ก็ได้มีการพ่นสีมาให้จากโรงงานแล้วนะเราไม่ได้พ่นเพิ่มเติมนะถ้าเป็นขาวหลังคาดำและนี่เลยค่ะกาบข้างประตูอันนี้มาให้จากโรงงานแล้วเช่นกันนะคะแต่ที่เพิ่มเติมมาในส่วนของชุดแต่งก็จะมีในส่วนของนี่เลยค่ะบันไดข้างนั่นเองก็เป็นในส่วนของชุดแต่งลาย Nexter ลายใหม่ล่าสุดนะเขาก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อความสวยงามมากขึ้นนะคะด้านข้างก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างจ้า และในส่วนในด้านท้ายของรถ Xpander Cross นะคะนี่เลยที่แปลกตาใหม่ๆก็จะเป็นส่วนของสปอยเลอร์หลังอันนี้เป็นชุดเดียวกับชุดแต่ง Nexter นะคะอันนี้ติดเพิ่มเติมมาให้ด้วยก็จะเป็นโค้งๆมุนๆนะตรงสปอยเลอร์หลังเนาะสีดำแล้วก็ตัดกับสปอยเลอร์หลังสีขาวอันนี้มาให้ในชุดเดียวกันเลยนะคะและถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยค่ะสเกิร์ตด้านหลังของลาย Nexter นั่นเอง Nexter เขาจะเป็นแบบท่อครู่แบบกลมนะคะในส่วนของชิ้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของพ่นสีดำเงามาให้ด้วยนะคะก็ชุดแต่งด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวดูด้านในกันนะคะว่ามีเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆหลังจากที่จอนะคะได้พาไปชมเจ้ารถ Xpander Cross คันนี้นะคะที่ใส่ชุดแต่งลาย Nexter นั่นเองก็สวยขนาดไหนเท่ขนาดไหนนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะอยากใส่ชุดแต่งแบบนี้ก็ทักเข้ามาหาจอยได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบแล้วก็ด่วนนะคะโทรหาจอยที่เบอร์ 092 นะคะ 446 4415 นะคะ และเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆชอบนะคะ ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.